Hello everyone ก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ และนี่คือเกม Minecraft และในคลิปนี้ผมมารีวิว mod และแจก mod นะ mod นี้ก็คือ mod ปืนนะ ชื่อ mod ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ mod นี้ก็จะเป็น mod ที่เกี่ยวกับปืนนะ จะมีพวกแอนิเมชันท่าทางต่างๆที่ดีกว่า mod ปืนอื่นๆนั่นเอง mod นี้ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะ แต่ผมจะไม่สอนลงนะ ก็น่าจะลงกันเป็นอยู่แหละ ส่วนใหญ่นะ ก็แต่ละปืนของ mod เนี้ยนะคือมันจะใช้กระสุนต่างกัน นี่คือกระสุนของแต่ละปืนนะ บางปืนก็อาจจะมีใช้ซ้ำแต่ก็คือมันมีวิธีการดูอยู่ว่าปืนไหนมันใช้กระสุนอันไหน มาเดี๋ยวเริ่มที่ปืนแรกเลย คือในคลิปนี้ผมกะว่าจะไม่ได้รีวิวหมดนะ อาจจะรีวิวบางปืน อ่า ปืนนี้ จี สาม ปืนนี้ใช้กระสุนอ่า จุดสามศูนย์แปด ซึ่งดูยังไง วิธีการดูเราสามารถดูได้สองแบบก็คือกดเข้ามาที่อ่า inventory ของเราแล้วเราก็กดไปที่ปืนมันก็จะเขียนเนี่ย จุดสาม จุดสามศูนย์แปดเนี่ย ยันยันข้างบน damage อะนะ ผมบางคำอาจจะอ่านไม่ถูก กระสุนจุดสามแปดเป็นยังไง เราจะดูยังไงว่ามันคือยังไงนี่ไง คือมันจะพยายามบอกเลย มันมันจะอยู่ตรงชื่อของอ่าแต่ละไอเทมก็ให้เราดึงออกมานะ แค่นี้ปืนนี้เราก็จะได้กระสุนออกมาแล้ว มารีวิวปืนนี้คร่าวๆเลย วิธีการที่เราจะเปลี่ยนกระสุนเนี่ยก็คือเราก็กดยิงค้างๆไปใช่ไหม ถ้าเรามีกระสุนอยู่แล้ว ปืนมันจะสับกระสุนให้เราเลย แต่ถ้าเราไม่มี มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปืนเราก็จะไม่สามารถยิงได้นะ แต่พอเราเก็บกระสุนมาเราจะใส่กระสุนยังไงให้เรากดอ่า ค้าง นี่ ก็จะประมาณนี้ของปืนนี้ อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะ ก็คือการที่เราจะดูแอนิเมชันได้เนี่ย เราต้องกดตีของแต่ละปืนนะ ทุกๆปืนแอนิเมชันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งใน mod เนี่ยเราสามารถแต่งปืนได้ craft ได้แล้วก็ craft กระสุนได้นะ คือเป็น mod ที่ผมว่าค่อนข้างจะอิสระและให้อิสระเราแบบโคตรๆเลย มาไปปืนต่อไปเลย เอา ปืนนี้ โอเค สกา L เอ็ม สิบหก เอาประมาณนี้ดีกว่า แล้วผมเอากระสุนอ่าจุดสามศูนย์แปดไปคืนก่อน ก็อย่างที่ผมก็อย่างที่ผมบอกว่าแต่ละปืนมันใช้กระสุนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร บางปืนอ่ะ คือเราก็อาจจะไม่สามารถดูแอนิเมชันมันได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ แต่ถ้ามันบั๊กก็ ก็คงต้องรอเขาแก้ เรามาดูอ่ะ reload กระสุนนี้ดิ กระสุนปืนนี้ดีกว่า ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก โอเค นี่ไง นี่ก็จะเป็นแอนิเมชัน ท่าคร่าวๆของปืนนี้นะ ต่อไป เอช เค สี่หนึ่งหก ปืนนี้ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก เหมือนกัน จัดว่าแจ่มเลยปืนนี้ ต่อไป SCAR-L SCAR-L ก็ใช้ ห้าจุดห้าหก เออ ผมลืมบอกไปเลย ปืนอะ สมมติอันนี้กระสุนมันเต็มอยู่ใช่ไหมสาม สามสิบนัด แล้วผมยิงไปเหลือยี่สิบ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนกระสุนเลยนะให้เรากดตี มันก็จะสับกระสุนเก่าออก แต่กระสุน กระสุนที่มันดึงออกไปผมไม่แน่ใจว่ามันหายหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวผมไม่ได้เช็คในเอาเอาชีวิตรอดเลย แต่เสียดายที่ mod นี้ไอ้อันน่ะ มันไม่เหมือนไอ้อพกกันที่ผมเคยรีวิวไปก็คือ ไอ้ mod ตัวเก่านั้นอ่ะ มันยิงกระจกหรือยิงเหล็กเสียงมันจะแตกต่างกัน อันนี้คือมันยิงกระจกไม่แตก ยิงเหล็กก็เสียง อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะแย่ไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่า mod เนี่ยเขาทำมาดีมากๆเลย ปืนต่อไปก็คือ พวกปืนพก ปืนพกอันนี้น้อยผมน่าจะเอามาหมดเลยดีกว่า เริ่มแรก Desert Eagle ปืนนี้ใช้กระสุน จุดห้าสิบ ไหนกระสุนจุดห้าสิบ นี่ไง damage ปืนนี้ก็อยู่ที่สิบหกนะ ก็ยิงมอนสองทีก็ตายเลย ผมแนะนำถ้าถ้าจะเล่นในเอาเอาชีวิตรอดแนะนำก๊อกสิบแปดดีกว่ามันรัวกว่า ก็เก็บไป นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันเปลี่ยนกระสุนของอ่า Desert นะ เดี๋ยวไอ้เรื่องแต่งปืนหรือคาบกระสุนหรือคาบปืนหรือ อะไรแนวนี้ผมจะเอาไว้แค่ท้ายๆคลิปแล้วกัน ปืนนี้ให้ damage อยู่ที่สิบสองนัด ทำไมเบากว่า Desert Eagle ปกติอาจจะเป็นที่กระสุนด้วยแหละ แต่ปืนนี้ผมว่าเท่เลยนะ อันนี้ที่คุณเห็นนะเลเซอร์เขียวนี่ก็คือผมไปแต่งมา เออเออ ไอปืนพกนี้ผมอยากจะให้ดูอะไร เดี๋ยวยิงให้หมดแป๊บ ก็คือคุณจะเห็นไหมไออันปืนอะเวลาเวลากระสุนหมดอะ รูปลักษณะมันเปลี่ยนไปเว้ยคือผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่ใช่สายปืนซะทีเดียว ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจ ซึ่งถ้ากระสุนเราหมดเราจะไม่สามารถกดดูแอนิเมชันได้นะเราต้องเก็บกระสุนของเราก่อน แล้วก็ใส่แมกกาซีนนี่เรียบร้อย ไอ้พวกปืนพกเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าไอ้อันพวกแอนิเมชันของมันนะแม่งโคตรเท่เลย ยิ่ง Desert ทองเนี่ยอย่างเท่ อันต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าปืนอะไรวะ ไอ้แนวแนวนี้ อ่ะผมใช้ศัพท์อ่าของ พับ จี เลยกันพวก เอส เอ็ม จี หรือปืนกลเบานั่นแหละประมาณนั้นผมลืมละ นี่คือ เอ็ม พี ไฟว์ กระสุนใช้กระสุนเก้าคูณสิบเก้ามม แต่ว่ายิงเร็วนะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันมันเลยดีกว่า โหเว้นกรรม ต้องกระสุนเต็มก่อนนะครับถ้าจะใช้แอนิเมชัน กระสุน เก้าจุด เก้าคูณสิบเก้า อยู่ไหนวะนี่ไง ก็ถือว่าเท่นะ แต่ผม น่าจะมั่นใจว่าเวลาเรากดดูแอนิเมชันเนี่ยเพื่อนเราจะไม่สามารถเห็นได้นะ ก็ไม่เป็นไร พี เก้าสิบ กระสุนห้าสิบนัด ใช้ ห้าจุดเจ็ด คูณยี่สิบห้า มม เอ้ยคูณคูณยี่สิบแปด อ่า ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ด นี่ไง โอเคเลย mod นี้เท่เท่แบบเท่จัดๆเลย สไน ก็จะมีอยู่แค่สองอันนะ damage เนี่ยสี่สิบสอง damage ใช้กระสุนจุดสามสามแปด อีกปืนหนึ่ง สิบเอ็ด damage ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณ สามเก้ามม ก็ยิง iron golem เดี๋ยวมันเท่าไหร่นะ สี่สิบ สี่สิบสอง ยิงสามทีตาย ถ้าเล่นในเอาชีวิตผมแนะนำให้มีติดตัวสักกระบอกหนึ่งนะ เอาไว้เคลียร์พวกซอมบงซอมบี้ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ ดึง magazine ออกมาเช็ค เฮ้ย คาสปอก เล่นแล้วใส่กลับเข้าไป เฟี้ยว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  snipe อันต่อไป เอส เค เอส ถ้าจะทำในเอาชีวิตรอดผมไม่ค่อยแนะนำนะ อาจจะไม่คุ้มด้วยแหละ เพราะ damage อะ damage มันเบากว่าพวกปืน ปืนกลอีก จะมี อาร์ พี จี เจ็ด กับ อ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun ไออัน เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun หรือ Gatling เนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะ เดี๋ยวเอากระสุนมันออกมาก่อน กระสุนมันใช้จุดสามแปด บล็อก ก็คืออันนี้ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอน craft อีกทีหนึ่ง เอากระสุน อาร์ พี จี ออกมากัน อาร์ พี จี จะยิงอ่ะ ผมแนะนำให้ซูมดีกว่านะ เพราะถ้าเราไม่กดย่อด้วยอ่ะ มันจะไม่สามารถยิงได้ เราต้องกดย่อเพื่อที่ว่าจะซูมและเล็งและยิง ปืนนี้ก็ยังคงมีแอนิเมชันเหมือนเดิมนะ แต่จะใหญ่ไปนิดนึง ไอ้ minigun เนี่ยผมไม่รู้อ่ะว่ามันต้องใส่กระสุนยังไง อันนี้อ่าคนดูอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่ม เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้แบบ ศึกษามาละเอียดเลยขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันมาเลยดีกว่า อันนี้ภูมิใจนำเสนอเพราะว่ามันเท่สุดละ What ทรงมันดูเท่ผมว่า damage สามคูณสิบสองโอเคไปเก็บ แต่ละกระสุนจะใช้วัตถุดิบ ไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ได้มา craft ให้ดูหรอกจะมามาสอนดู คือให้เรามาที่โต๊ะสร้างของมันนะ มันจะชื่อ Armor Crafting ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าคำแรกอะ อ่ะก็คือสมมุติเราจะสร้างกระสุนลูกซองใช่ไหมเราก็กดเข้ามา แล้วแล้วมันก็จะบอกเลยเห็นไหม Are you sure you need สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ใช้ copper ingot สิบห้า อัน ไอ iron nugget สิบแปด อัน แล้วก็ gunpowder หก อัน อ่ะเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ กระสุนอ่ะ ห้าจุดห้าหก คูณสี่สิบห้า ปืนนี้ใช้อ่ะ copper ingot สี่สิบห้า อัน แล้วก็คูณด้วยแล้วก็ใช้ gunpowder สาม อัน ก็จะประมาณนี้ และอันต่อไปก็จะเป็นอ่า โต๊ะ craft ปืน แต่ละปืนจะใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นของ Desert Eagle สิ่งที่จะใช้ก็คือ Diamond สอง หก Gold หก Gold Ingot สี่สิบสอง ไอ Iron Ingot แล้วก็ หนึ่ง Blaze Rod เอาตัวอย่างอันต่อไปก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม สิ่งที่ใช้ก็คือ สิบ Diamond ห้าสิบ Gold Ingot หนึ่งร้อยห้าสิบ Iron นัก เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุย สองร้อยห้าสิบ Iron Ingot แล้วก็ ห้า Blaze Rod ซึ่งใช้เยอะมาก แล้วผมเอาตัวอย่างอันสุดท้าย อันนี้ก็คือ เอ็ม พี ห้า สิ่งที่ใช้ก็คือ สี่ lapis สาม สามสิบสอง Iron Ingot น่าจะง่ายที่สุดนะเดี๋ยวผมลองดูปืนพกก่อน อาจจะมีง่ายกว่านี้ โอเค ปืนพกง่ายกว่า ก๊อกสิบเจ็ดหรือ จี สิบเจ็ด ใช้ อ่า สิบหก Iron Ingot ก็จะประมาณนี้ ตู้อันต่อไปนี่ก็คือตู้ อ่า เดี๋ยว ผมไปเหยียบ ไออ่า ตู้อันต่อไปนี่คือของแต่งปืน มา เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างเลยละกัน ก็จะเป็น อ่า Desert แล้วกัน ก็คือเวลาเรากดเข้ามาใช่ไหมแล้วเราก็ไปเลือกหมวดหมู่ปืนของเรา ก็คืออันนี้ผมจะแต่งปืน เอ้ย บางปืนแต่งไม่ได้นี่หว่า ลืมบอกไปเลย ก็คืองั้นมา เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วกัน ที่พอแต่งได้นะ นี่ก็จะเป็นของแต่งของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะ ก็จะมีให้ใส่สคง scope เราอยากได้อะไรเราก็กดไป อ่า สมมติ scope ผมอยากได้เป็น scope อ่า scope แปด แค่แค่นี้เราก็จะได้ scope แปดมาแล้วนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีปืนอยู่ในอ่าแคตตาล็อกของเราก่อน คือเรากดเข้ามา คือเราสามารถวิวดูได้นะ ไม่มีเหรอ ทำไมปืนอื่นถึงมี ก็คือไออันช่องแรกเนี่ยก็คือถอดของแต่งนะ ของไออันของแต่งเนี่ยมันจะไม่ได้เสียพวกวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติม แล้วผมเอา Desert ทองมาก่อน ว่าปืนนี้มันแต่งได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมแต่งไว้แล้ว เรากดเข้าไปดูใหม่ Golden Desert นี่คือสิ่งที่แต่งได้ แต่งเลเซอร์ No Laser เอาไป คือเราสามารถกด preview ดูได้นะว่าตอนนี้รูปลักษณะของปืนเราเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือถ้าเรากดไออันนา ช่องท้ายไออันตรงขวามันก็จะออกมาเลย ก็ถือว่าปืนนี้เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรากด back ก็คือมันจะให้เราแต่งเพิ่มเติม แต่ถ้าเราไม่ได้จะแต่งเพิ่มเติมเราก็แค่กดกากบาท โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ผมอาจจะ รวดลัดไปสักนิดนึง ก็พยายามเร่งให้คลิปมันสั้นนะ จะได้ไม่ยาวเกินไป อันต่อไปนี่คือสูตรการ craft ของอ่า ตู้แต่งปืน ก็คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ก็คือ iron สองทุย คือสิ่งที่เราต้องใช้นั่นคือ iron ingot สอง redstone torch หนึ่ง กระจกบล็อกสี่แล้วก็อ่า โต๊ะทุยกล่อง craft หนึ่ง ก็คือก็ให้เราอ่า เตรียมวัตถุดิบมาตามนี้ ก็ก็ให้เรากดมาที่อ่า crafting นะ crafting table ปกติ ก็คือมันก็จะโชว์แสดงเลย แล้วก็กด craft ไป และนี่เราก็จะได้อ่า โต๊ะแต่งปืน อันต่อไปก็คือโต๊ะ craft ปืน สิ่งที่ใช้ก็คืออ่า oak block สามบล็อก แล้วก็ iron ingot สี่ iron block หนึ่ง ให้เราหยิบมา ถ้ามันอ่านว่า oak log นะมันจะ oak block sorry ก็ให้เรากดเข้ามาที่โต๊ะ craft เหมือนเดิมแล้วมันก็จะโชว์แสดงว่า craft ยังไง ให้เรา craft มาเลย ก็จะได้มาแล้วนะ อันต่อไปอันสุดท้ายโต๊ะ craft กระสุนสิ่งที่ใช้ก็คือจะใช้ เคยอันโต๊ะ craft กระสุนอาจจะเป็นอะไรที่ craft ง่ายที่สุดแล้วนะ ก็คือมันใช้แค่ copper ingot สองอัน แล้วก็ iron ingot หนึ่งอันนะ ก็ให้เราหยิบออกมาเลยแล้วก็ craft ตามสูตรมันนี้ หรือว่าเราจะกดเข้ามาที่อ่า crafting table แล้วเราก็กดไปกด craft ไปเลย ก็จะได้แล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะ ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเพราะว่าจะกระชับคลิปนะ ให้ได้มันมีสาระเยอะๆ ก็คงจะมีประมาณนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย กดติดตามก็ได้แหละ กดแชร์ด้วยแล้วกัน แล้วจะมีลิงก์ Discord ให้ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย